นั่นชุดรับปริญญาตรี หรือเปล่า อะไรเนี่ยมีชุดครุยรับปริญญาด้วยนะครับ มีเรื่องเล่าว่ามักมีคนที่จะ พบเจอนักศึกษาสวมชุดครุยเดินไปมา ช่วงดึกๆทั้งที่ไม่ใช่วันรับปริญญานะครับ จึงมีการแก้เคล็ดนำชุดครุยมาตั้งไว้ เพื่อให้เกียรติกับดวงวิญญาณครับเทอมสองสยองขวัญ นั่นก็เป็น เทอมสองสยองขวัญอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปถ่ายติดบัตรนักศึกษา แชบ ปึ๊บ มาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ นี่ เรานักศึกษา ในนี้เห็นไหมว่าอยู่หกคน ไอ้ตรงรูนั้นมีเข้าไปถ่ายรูปได้